มิเกล อาร์เตต้าสุดเซ็ง หลังอาร์เซน่อลพลาดท่าแพ้บอร์นมัธคารังเอมิเรตสเตเดียม 1-2 ทั้งที่เป็นฝ่ายขึ้นนำก่อนจากลูกยิงสุดสวยของเดแคลนไรท์ในนาทีที่ 34 แต่แล้วแนวรับกลับพังไม่เป็นท่าเสีย 2 ประตูจากลูกเซตพีซให้กับดีนฮุนเซนและเอวานิวสันในช่วงครึ่งหลังนาทีที่ 67 และ 75 ทำให้ปืนใหญ่พ่ายคาบ้านแบบสุดช็อก นี่คือนัดที่ 3 ติดต่อกันที่อาร์เซน่อลไม่ชนะใครในทุกรายการ และกำลังเจอกับช่วงเวลาที่ฟอร์มสะดุดอย่างหนักในโค้งสุดท้ายของซีซั่น อาร์เตต้าระบายหลังเกม เราเริ่มเกมได้ดีและควรปิดเกมให้ได้ตั้งแต่ต้น แต่การป้องกันลูกเซตพีซแบบนี้เราจะเจอปัญหาแน่ เราสร้างโอกาสมากมายแต่กลับเสียบอลง่ายๆหลายหน แถมยังให้คู่แข่งมีความหวังเพราะเราปิดเกมไม่ได้เอง กุนซือเลือดกระทิงยังย้ำว่าปัญหาเดิมยังวนกลับมาอีกครั้ง เราทำแต้มหลุดมือจากเกมกับคริสตัลพาเลสและฟูลแลมก็เพราะลูกเซตพีซนี่คือสิ่งที่ต้องแก้ไขด่วน ตอนนี้อาร์เตต้าเร่งกระตุ้นลูกทีมให้รวมพลังและเปลี่ยนความโมโหและความผิดหวังให้กลายเป็นพลังในเกมบุกไปเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองนัด 2 วันพุธนี้ โดยเกมแรกปืนใหญ่พ่ายคารัง 0-1 และหากยังป้องกันลูกตั้งเตะได้ไม่ดีเกมกับเปแอสเชอาจจบเร็วกว่าที่คิด อาร์เตต้าชี้ชัด ถึงเวลาเปลี่ยนความผิดหวังเป็นไฟในเกมหน้า ปืนใหญ่จะพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ หรือจะพังทั้งซีซั่นเพราะเซตพีซ แฟนๆอาร์เซน่อลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ